สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาบอกรหัส เติมอินเทอร์เน็ตของ dtac นะครับ จำนวน 5 รหัส โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ รหัสแรกนะครับ ดอกจัน 103 ดอกจัน 150 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 103 ดอกจัน 150 สี่เหลี่ยม จำนวน 500 MB นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ 1 วันนะครับจำนวน 500 MB ใช้ได้ 1 วัน ครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 ดอกจัน 399 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 399 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม ตัวนี้เน็ต 1 จิกนะครับ ใช้ได้ 1 วัน 1 จิกใช้ได้ 1 วัน ตัวถัดไปนะครับ ดอกจัน 399 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 399 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ 1 จิกใช้ได้ 1 วันนะครับ 1 จิกใช้ได้ 1 วัน ตัวถัดไปนะครับ ดอกจัน 399 ดอกจัน 103 สี่เหลี่ยม ดอกจัน 399 ดอกจัน 103 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ 1 จิกใช้ได้ 1 วันนะครับ 1 จิกใช้ได้ 1 วัน ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน 399 ดอกจัน 112 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ใช้ได้ 1 จิก 1 วันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ จะลองสมัครดูนะครับ ให้ ยอดเงินของเพื่อนๆในโทรศัพท์หรือว่าในระบบนะครับเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ลองสมัครดูถ้า สมัครไม่ได้ลองเปิดปิดเครื่องแล้วก็ลองสมัครใหม่นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผม จะมาสอน ของ วิธีใช้อีก แบบหนึ่งนะครับโดยวิธีการสมัครเกี่ยวกับ ทางแอปพลิเคชันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตาม แล้วก็ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามคลิป ต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ